โอเครอบที่แล้วเราเริ่มฝั่งไหนก่อน เราเริ่มฝั่งนู้น งั้นเริ่มฝั่งนี้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับฝั่งนี้ สวัสดีครับ ไม่เจอจริงไม่เจอจริงไม่เจอจริง อะไรนะครับ ไม่เจอสักเพลงเลย อะไรนะครับ อะไรนะครับ ม่วง ส่วนใหญ่ก็ม่วงหมดเลย ทีคีเบคีเบกันหมด อะไรนะครับ รู้วันนี้งวดที่แล้วงวดที่แล้วใช่ไหมครับอ๋อสองศูนย์สองห้า ดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอยืมเงินไปซื้อหวยหน่อย
หนึ่งร้อยบาท ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาไปละร้อยอยู่ป่ะครับ ยี่สิบแล้ว โอ้ยี่สิบขอแถวนี้เลย โอ้ราคาขึ้นแล้วด้วย มีใครถูกบ้างครับรอบที่แล้ว
ถูกกิน
ถูกจริง อันนี้ถูกจริงหรือถูกหวยจริงครับ ถูกจริง ถูกบนหรือถูกล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อถูกบนทั้งล่างเก่งมากเก่งมาก
พี่กราฟคะชาที่ดีที่สุดคือชาอะไรคะ
ชาโอชิครับ ชานิยา ชากิยาแปลว่า อ๋อ เกาหลีเหรอครับ ชากิยา
กราฟแล้วไก่อะไรอร่อยที่สุดไก่ไก่อะไรอร่อย
นะครับ เชสเตอร์เกียว ใช่ใช่ใช่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ อะไรนะครับ
ทำความสะอาดเก่งมาก
ดีมากครับ เก่งมากเก่งมากบ้านจะได้สะอาดสะอาดครับ ทำเหมือนกันครับ Thank you love you too.
พี่กราฟคะ ชาที่ดีที่สุดคือชา
พี่ปา สอบจบปอเอกยินดีด้วยครับกับดรปานะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม ได้ดีได้ดีอย่าลืมผมนะ
กราฟครับขอ mini heart หน่อย
ร้อนไหมไม่ร้อนครับ
กลับบ้านใกล้เสร็จ
ฝั่งนี้เงียบอ่ะฝั่งนี้เงียบมากเลย ไม่คุยอะไรกันเลย
กราฟบ้านใกล้เสร็จหรือยัง
อะไรครับ
บ้านใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
รับสมัครคนงานไหมโดนไล่ออกแล้ว
<laughs> โดนแล้วออกจริงปะเนี่ย อ๋อตกใจว่าโดนแล้วออกจริง
ถ้าถ้าโดนไล่ออกจริงรับไหม
ก็สู้ๆกับงานใหม่นะ
ไม่รับหรอ ถ้าเถอะ
<laughs> ไม่มีงานให้ทำ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
พรุ่งนี้ไปเถอะ เอาว่างไง
เกิดได้ดิให้เขาได้ก่อนนะครับ
ประโยคนี้ขาดใจมาก
โอเคนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
พูดเอาใหม่สิ ว่าง
น้องเจอกันพรุ่งนี้นะครับผม See you tomorrow นะครับผม
น่ารักที่สุด ชาที่ดีที่สุดคือชาอะไรคะ
ชาวโอชิครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้